สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิป สั้นเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ เข้าหัวขวาน นะครับ ว่าเราได้เข้าหัวขวานแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะทำอย่างไร นะครับ ก็ จะไม่สาธิตวิธีการทำให้ได้ชมกันนะครับ จะอธิบายให้ ได้ฟังเฉยๆนะครับ ให้ได้เข้าใจเฉยๆเพราะว่า ช่างได้ทำตัวอย่างเอาไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ช่างก็ <coughs> เคยทำคลิป นะครับ วิธีการทำให้ชมแบบเต็มๆกันไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อ ที่จะหลีกเลี่ยง การใช้เสียงและก็ประหยัดเวลานะครับ จะได้ใช้เวลาไม่มากนะครับ ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ตอนแรกที่ก่อนที่เราจะมาเจียแต่ง ขัดแต่งช่วงที่จะใส่หัวขวานนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เราต้องแบ่งครึ่ง นะครับ ต้องแบ่งครึ่งของด้ามขวาน นะครับ ทั้งซ้ายและขวาให้เท่ากันนะครับพอเวลาเราขัดแต่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามันจะได้เท่ากัน นะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ แบ่งครึ่งเอาไว้แล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราทำได้ไม่ตรงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง หัวขวานนะครับรูที่จะใส่ตรงนี้นะครับ บางที จากทางช่างที่เขาทำมาอาจจะบิดเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง นะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ตกแต่งให้ดีนะครับ เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยากที่สุดนะครับ ในการทำด้าม นะครับ เกี่ยวกับการใส่หัวขวาน นะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้านะครับ ไม่ได้ช้า หมายถึงว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ต้องพินิจพิจารณาพอสมควรนะครับ อาศัยได้ทีละเล็กละน้อยนะครับ เข้าไปทีละเล็กละน้อยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาครั้งเดียว ทีเดียวให้มันได้เลยมันไม่ใช่นะครับ ต้องไปทีละนิดละนิดนะครับ ไปทีละ5 มิลไปทีละ10 มิลอะไรประมาณนี้นะครับ จะเข้าไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ให้ได้เข้ามาทะลุแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะต้องตรงนะครับ จะต้องตรง นะครับ หมายถึงคมขวานนะครับ กับทั้งปลายนะครับ ต้องอยู่กึ่งกลางกันเลยนะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ทำส่วนอื่นนะครับ ต้องพยายามเล็งอยู่ตลอดนะครับ ต้องพยายามเล็งอยู่ตลอดช่วงที่จะทำใส่หัว นะครับ พอขั้นตอนจากการใส่หัวเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำ นะครับ ลักษณะด้ามโค้งเรามีร่องนิ้วแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือเราจะมา ขัดแต่ง นะครับ ส่วน ตรงคอต่อนี่ก่อนเลยนะครับ คอต่อไล่มาหลัง นะครับ ไล่มาหลังนะครับเราก็ตอนนี้มันเหลี่ยมอยู่นะครับ เราก็ทำ โค้งนะครับ ให้ได้จังหวะให้ได้ตามที่เราคิดไว้ นะครับ ทำช่วงคอนะครับ ช่วงคอต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็โค้งด้านหลังนะครับ แล้วก็ท้ายด้าม นะครับ ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเสร็จออกมาก็จะมาประมาณนี้ นะครับท้ายด้ามก็จะประมาณนี้ ก็แล้วแต่นะครับท้ายด้ามเราจะเอาลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ช่างทำลักษณะ เป็นเหลี่ยมนะครับยกมุม นะครับยกเป็นลักษณะจั่ว นะครับ คือสันตรงกลางนี้เป็นแนวสันนะครับ เพื่อที่จะให้เราสังเกตง่ายด้วยนะครับเวลาเราเล็งตัวโคมขวานกับท้ายด้าม นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับคมที่ผมบอกว่าคมจะต้องตรงอันนี้คือกึ่งกลางแล้วนะครับ คือกึ่งกลางของท้ายด้ามด้านล่าง นะครับคม ก็จะอยู่แนวตรงกัน นะครับ เมื่อเราแต่งได้แล้วนะครับเมื่อเราแต่งส่วนนี้ได้แล้ว นะครับก็จะลักษณะโค้งแบบนี้คือเข้าที่แล้วนะครับสามารถที่จะ จับได้ถนัดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแต่ง ด้านในนะครับ ด้านล่างนะครับด้านร่องนิ้ว ที่เป็นร่องนิ้วนะครับเราก็จะมาแต่งส่วนนี้ที่หลังสุด นะครับ เราจะมาแต่งส่วนนี้ที่หลังสุดเลย นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้แต่งตรงนี้นะครับช่างจะ หลักๆแล้วช่างจะใช้เป็นกระดาษทรายกลมนะครับ กระดาษทรายกลมนี่ก็อธิบายแล้วก็สาธิตวิธีการทำให้ได้ชมไปแล้วนะครับเพราะว่าทำเองนะครับเราไม่ได้ซื้อนะครับเราทำเองเราทำใช้เองนะครับลองกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับเราทำไว้หลายขนาดนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแล้วแต่งานที่เราจะใช้ นะครับใช้กับตัวสว่านนะครับใช้ตัวสว่านจับตรงนี้เลย นะครับใช้ตัวสว่านจับก้านนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีเล็กมีใหญ่แล้วก็ ใช้กระดาษทรายเบอร์ค่อนข้างจะหยาบนิดนึงนะครับผมใช้เบอร์40นะครับค่อนข้างจะหยาบเพราะเราต้องการกัด ต้องการ ที่จะเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกให้มากที่สุดนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงการใช้บุ้งนะครับเพราะว่าส่วนตรง ด้านบนเนี่ยแหละสามารถที่จะใช้บุ้งถูได้นะครับใช้บุ้งถูได้แต่งได้แต่ ด้านร่องนิ้วนะครับเราจะพยายามหลีกเลี่ยงจะไม่ใช้บุ้งนะครับจะใช้ตัวกระดาษทรายกลมอย่างเดียว นะครับเพราะว่าถ้าใช้บุ้งแล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะทำให้ตรง ระหว่างร่องนิ้วนะครับที่แหลมๆนะครับมีโอกาสบินะครับหักสูงมากนะครับเพราะว่าคมของบุ้งมันจะไปถูกตะกิดนะครับทำให้หลุดทำให้เสียได้นะครับ ก็ช่างก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับนอกจากจะ ใช้ตัว นี้มาแต่งแล้วนะครับแต่ง ได้บางส่วนแล้วนะครับก็อาจจะมีเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนั้นได้อยู่นะครับจะไม่ใช้ ลุยเลย หรือว่าบุกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ พอทำร่องนิ้วด้านล่างเสร็จมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตามพยายามทำตามรอยนิ้วที่เราจับลงไปด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทางด้านท้าย ของ ด้ามนะครับ คือระหว่าง นิ้วก้อย นะครับ นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้นะครับ ที่เข้าลงไป ในร่องนิ้วนะครับ มันจะตำแหน่งมันจะได้พอดีนะครับ คือมันจะปัดมาทางหลังนิดนึงนะครับ มันจะปัดมาทางหลังนิดนึง นะครับ คือมันจะทำให้เราจับถนัดนะครับ กระชับมือ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เหลือขัดเก็บรายละเอียด นะครับเล่มนี้ก็คือเสร็จ นะครับ ก็จะลักษณะนี้เลยนะครับ <coughs> ในขั้นตอนของการตอกลิ่ม นะครับ ขั้นตอนของการตอกลิ่ม นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากขัดเก็บรายละเอียดเรียบร้อยค่อยมาตอก นะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าลิ่มเลยนะครับ มันการขัดการอะไรก็จะลำบากนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายต่อคมของขวานนะครับ ช่วงที่เราขัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องขัดให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ขัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดย อย่างนี้ก็อาจจะมีรอย ของกระดาษทรายที่มันเบลอหยาบๆนะครับ เป็นรอยอยู่เยอะมากนะครับ เราก็ต้องมาแต่งมาเก็บ นะครับ ใช้กระดาษทรายที่เบอร์ละเอียด ลงมาอีก นะครับ ก็อาจจะเป็นเบอร์ 80 นะครับ 80 เบอร์ 100 นะครับ 120 นะครับ เก็บแล้วก็มาไล่ด้วยกระดาษทรายละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็คือ กระดาษทราย สีน้ำตาลนะครับ กระดาษทรายที่ ขัดไม้โดยเฉพาะนะครับ เบอร์ 5 นะครับ แล้วก็เบอร์ 3 เบอร์ 0 นะครับ จบท้ายด้วยเบอร์ 0 นะครับ เก็บให้ละเอียดให้เรียบให้เนียน นะครับ แล้วเราถึงมาผ่านะครับ ผ่าลิ่ม เพื่อที่จะเข้าลิ่มนะครับ ผ่าแบ่งกึ่งกลางนะครับ ผ่าแบ่งกึ่งกลางนะครับ การใส่ลิ่มนะครับ จะเข้าลึกไปประมาณสัก 60-70% ของความกว้างของตัวใบขวานตรงนี้นะครับ เราเข้าไปมันถึงตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ ถึงตำแหน่งตรงนี้ นะครับ เราก็ผ่าริมเข้าไปประมาณสัก 70% นะครับ ผ่าไปลึกลงไปประมาณถึงนี้ นะครับ อย่าผ่าเข้าไปลึกมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราตอกลิ่มไปปุ๊บ มันจะทำให้ไม้ นะครับหัว นี้แตกได้นะครับ แตกเป็นรอยแตกลงมาได้นะครับ แต่มันก็มีวิธีอีกเช่นกันนะครับ ที่จะไม่ให้ไม้มันแตก นะครับ สมมุติว่าเราผ่าเพื่อที่จะตอกลิ่มนะครับ เราจะมี วิธีการที่ว่าเวลาเราตอกริมลงไปแล้วนะครับไม่ทำให้ไม้นี้มันฉีกแตก นะครับเราก็จะใช้สว่านดอกเล็กๆก็เจาะนะครับเจาะ ตรงสุดของที่เราผ่าลงไป นะครับ เจาะให้มันทะลุสองข้างเลยนะครับ มันก็จะไม่พอเวลาไม้มันอ้าออกมันก็จะไม่แตก นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้แน่นสนิทนะครับผ่าแบ่งครึ่งให้เท่าๆกันนะครับแบ่งครึ่งให้เท่าๆกัน นะครับมันถึงจะออกมาสวย นะครับหรือใครจะมีวิธีการแบบเฉียงก็ได้แล้วแต่นะครับเฉียงจากมุมบนมาหามุมล่าง บนซ้ายมาหาล่างขวาอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าการใส่ริมนั้นเป็นการโชว์อีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเห็นที่ช่างทำอยู่จะมีหลากหลายนะครับมีการฝังปลอกลูกปืนบ้างนะครับฝัง ปลอกทองแดงบ้างอะไรบ้างนะครับตามด้านหน้าของ หน้าขวานตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการโชว์ นะครับ ก็คงจะ มีเท่านี้นะครับสำหรับการทำด้ามนะครับขั้นตอนต่อไปนั้นก็เป็นเรื่องของการทำปลอกนะครับ ทำปลอกเสร็จแล้วเสร็จเราถึงค่อยมารับคมกันนะครับค่อยมารับคมกัน นะครับส่วนขัดใบขาวนะครับมีอยู่ชุดนี้มีทั้งหมด8เล่มนะครับชุดนี้มีทั้งหมด8เล่ม นะครับมีของอันนี้ดร.ดุษฎีอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อันนี้ ของ ร้อยเอก เนี่ยนะครับผมขอดู ของร้อยเอกสมปองนะครับร้อยเอกสมปองนะครับอันนี้เป็น ไม้มะค่านะครับ เป็นมะค่าลายจัดๆนะครับ ถูกน้ำมันถูกอะไรเดี๋ยวจะ เห็นลายชัดมากนะครับมะค่าชุดนี้ นะครับของร้อยเอกสมปองนะครับแล้วก็ ยังมีของ คุณปัญญานะครับของคุณปัญญานะครับ เป็นไม้พยุงที่ค่อนข้างจะสีสันลวดลายสวยมากนะครับ ไม้พยุงชุดนี้สวยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ มีของผู้ใหญ่แมวนะครับของผู้ใหญ่แมววัดไร่ขิงนะครับของผู้ใหญ่แมวนี่จะมีทุกชุดนะครับ ชุดต่อไปก็มีอีกนะครับยังมีอีกนะครับอันนี้เป็นคม5นิ้วนะครับด้ามสั้น นะครับเป็นคม5นิ้วด้ามสั้น อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น5นิ้วนะครับอันนี้ก็เป็น5นิ้วเหมือนกันนะครับ5นิ้วด้ามยาว นะครับจะมี2อย่าง นะครับระหว่างด้ามสั้นกับด้ามยาว ครับ คม5นิ้วเท่ากันนะครับมี6นิ้วอยู่เล่มเดียวนะครับ มี6นิ้ว เล่มนี้นะครับเป็นไม้รากประดู่ นะครับ เป็นไม้รากประดู่ เป็นส่วนรากของมันเลยนะครับ รากประดู่จะมีคุณสมบัติก็คือจะเหนียวมากนะครับจะมีความเหนียวคงทนมากไม่เหนียวไม่แตกไม่ร้าว นะครับเป็นส่วนราก แล้วก็ตัวไม้พยุงเองก็เช่นกันนะครับส่วนใหญ่แล้วจะที่ช่างสั่งมาทำจะเป็นส่วนรากทั้งหมด นะครับ อันนี้ เป็นของ นายแพทย์ นะครับนายแพทย์สมนึก นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่นครสวรรค์ นะครับสั่ง3เล่มนะครับเพราะว่าท่านรับไปเล่มแล้วนะครับ6นิ้ว แล้วสั่งเพิ่มอีกนะครับ3เล่มก็คือ3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วนะครับอันนี้3นิ้ว นะครับ3นิ้ว นะครับ3นิ้วจะไม่มีร่องนิ้วจับนะครับจะทำแค่โค้งๆไว้เฉยๆ นะครับ แล้วก็4นิ้วนะครับ4นิ้ว4นิ้วครับเล่มนี้ นะครับ4นิ้วของ นายแพทย์สมนึกนะครับ แล้วก็5นิ้วนะครับ3เล่มนะครับขึ้นพร้อมกัน ก็สรุปแล้วชุดนี้นะครับน่าจะถึงสิ้นเดือนนะครับน่าจะถึงสิ้นเดือนเพราะว่า ขวาน8เล่มนะครับมีดอีก1เล่ม นะครับที่ต้องทำอยู่ นะครับแล้วก็ยังมีคมแฝก นะครับ ที่จะต้องทำเสริมเข้าไปอีก นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อาจจะได้รับสาระ ความรู้แบบนี้ นะครับที่ช่างจากประสบการณ์ที่ช่างทำงานมานะครับเอามาแบ่งปันให้กับ พี่น้องช่างที่ เพิ่งจะเริ่มลงมือทำนะครับหรือยังเป็นช่างใหม่ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ วิธีการทำในขั้นตอนต่างๆนะครับเราก็จะมาอธิบายให้ฟังมาสาธิตให้ได้ชมกัน นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ